จังหวัดนครราชสีมา ได้กำหนดจัดพิธีทอดผ้าป่าเพื่อหารายได้ สมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบทของจังหวัดนครราชสีมา ในวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดดอนหวาย บ้านดอนหวาย หมู่ที่หนึ่ง ตำบลดอนหวาย อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา โดยประชาสัมพันธ์ไปยังหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน ตลอดจนผู้มีจิตศรัทธาทั่วไป ร่วมกันบริจาคเงินทอดผ้าป่าสมทบกองทุน ซึ่งกิจกรรมประกอบด้วย หนึ่ง พิธีทอดผ้าป่าสมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบท โดยมีผู้บริจาคจากส่วนราชการ ภาคเอกชน รัฐวิสาหกิจ กลุ่มองค์กร และประชาชนผู้มีจิตศรัทธาจากทั้ง สามสิบสอง อำเภอ จำนวนเงิน เจ็ดแสนสี่หมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด บาท สอง มอบทุนช่วยเหลือเด็กยากจนและด้อยโอกาส ซึ่งเป็นทุนที่ได้รับความอนุเคราะห์จากผู้มีจิตศรัทธาจากทุกอำเภอ โดยให้อำเภอเป็นผู้มอบทุนทั้ง สามสิบเอ็ด อำเภอ จำนวน สามร้อยสามสิบเก้า กองทุน ทุนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท เป็นเงิน สี่แสนแปดพันหกร้อย บาท สาม มอบทุนช่วยเหลือเด็กยากจนและด้อยโอกาสในอำเภอโนนสูง ซึ่งเป็นทุนที่ได้รับความอนุเคราะห์จากผู้มีจิตศรัทธา จากอำเภอโนนสูง จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ทุน ทุนละ สองพัน บาท เป็นเงิน สามแสนสองพัน บาท การจัดกิจกรรมทอดผ้าป่าสมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในครั้งนี้ ได้รับการสนับสนุนจากผู้ที่มีจิตศรัทธา และจากการที่มีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ได้แก่ ท่านพระครูสุนทรวรวิทย์ เจ้าอาวาสวัดดอนหวาย ท่านนายอำเภอโนนสูง ท่านปลัดเทศบาลตำบลดอนหวาย ท่านกำนันตำบลดอนหวาย ผู้นำท้องถิ่นและท้องที่ทุกท่าน เครือข่ายกองทุนหมู่บ้าน องค์กรสตรี ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ผู้นำชุมชน และพี่น้องประชาชนชาวอำเภอโนนสูง พร้อมด้วยเครือข่ายโอท็อปจังหวัดนครราชสีมา